สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า ยายตามื้อนี้อุ้ยวิวงามอากาศดีจ้ามื้อนี้ดอกไม้อยู่ สนามกอล์ฟฟีนิกซ์ โก อำเภอบางละบางละมุงจ้าที่บ้านยายตาอยู่ในนี่ล่ะค่ะเบิ่งมื้อนี้อากาศดีดี ยายพาน้องหมามาย่างเล่นจ้าสนามกอล์ฟ มื้อนี้คนก็เป็นว่างๆบ่ใครหลายก็เลย มายืนถ่ายอยู่แฟร์เวย์จ้ะดอกไม้งามงาม เก็บว่าซื้อดอกหยังดอก บ่มีบ่มีใบมีแต่ดอกจ้ะ ไอ้ไฮอุ้ยหุยอยู่เห็น แค่น้องหมาน้อย <laughs> ซื้อบุญหลายกับบุญรอดอย่าเก็บมาจากข้างทาง ก็อนุบาลก็เอาไว้ก่อนอยู่ในบ้านก่อนพายางเล่นยังสิปล่อยลงสวนกับหมู่ค่ะที่หมู่ หกสิบแปดตัวแล้วจ้ะนี่พาเพิ่นมาย่างเล่นก่อน ฉีดวัคซีนครบแล้วจั่งสิเอาลงสวนจัก สี่เดือนค่ะอีกประมาณสองเดือนลงสวนได้ นั่นค่ะงามงาม ยายก็สิพาเพิ่นย่างเช้าย่างเย็นค่ะ ตอนเช้าเช้าหนึ่งรอบเย็นหนึ่งรอบ ค่ะ เออบรรยากาศดี ท้องฟ้าสดใส อ่า เอ้ยน้องมาสับเบิ่ง วิ่งอันแล่นไล่ผีเสื้อ <laughs> อู้ค่ะก็มีคนเล่น กอบ เร็วเร็วเร็ววิ่งไล่นกเร็ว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  มาบุญรอดบุญหลายมามามา ไปไปวิ่งไป ไปวิ่งไป เออ จ้ะ เอาขึ้นมาเลี้ยงจ้ะเขาถิ่มจะว่ามาแต่ไสยาตา ไปซื้อของขับรถผ่านก็เลยเห็นไอ้ เอามาคนละเทียค่ะคนละโต เบิ่งจ้ะนี่อยู่ข้างนอกนะบ้านยายตาทองอุไรเนาะบ้านใดก็มีดอกทองอุไรมันงามไหมค่ะคือทองเนาะ มันเลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยงดีงามมีอยู่สี่ห้าต้นอยู่หน้าบ้านจ้ะ งามงาม ตรงนี้เป็นพวงเป็นพวงอยู่ แต่อันนี้ตัดออกตัดออกหลายอยู่ว่ามันต่ำโพดนี่ ทั้งเทียย้ายก็เก็บไหว้พระจ้ะดอกทองอุไรสวยงาม สวยงาม บุญรอดบุญหลายเข้ามาด้วยนะ หลายอยากมาเรียนน่ะ อยากมาเรียนน่ะ พี่ <laughs> เอองามเลี้ยงได้เลี้ยงดี จ้ะงาม ยายเรามาเบื้องดอกไม้แล้วก็ชื่นใจ จ้ายายตาหลังจากไปถ่ายอยู่สนามกอล์ฟวิวงามๆแล้วเนาะค่ะก็ มาเบิ่งดอกไม้อยู่ในสวน อยู่ในบ้านยายตาเบิ่งงามงามดอก เฟื่องฟ้าสีชมพูยายตาเป็นคนมักสีชมพู <laughs> ที่อย่างกับชมพู เสื้อก็ชมพู ดอกไม้ก็ชมพูจ้า เรื่องหมาน้อยนี่เพิ่งค่างามงาม มันมันอากาศดีแหมยายก็เลยอยากถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าช่วงสิงามช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนนี่แหละ นี่ค่ะบูพ่อปู่พญานาคจ้า ยายตาก็สิไหว้เพิ่นทุก ทุกวันพระจ้ะ เฮ็ดน้ำก็บ่ถ้าใส่เท่าใดดอกปลาคาร์ฟหลายก็เลยเป็นขุ่นๆ อืมมันคืองามแต่ผู้ดอกไม้เบิ่งตายพวงนี่พวงงามคัก จ้ะงามงาม มาสิถ่ายไว้โดนอยู่ปีนี้มันดอกบ่หลายเท่าใด แต่ว่าปีปีที่แล้วนี่โอ้ยดอกดอกงามนี่ค่ะ นี่ก็งาม เนี่ยละมักกันเป็นพวงๆมันงามดี นี่ก็ชมพู แต่ดอกสีชมพู <laughs> ก็สิมาปลูกเฟื่องฟ้าเนาะโอ้ยอีหล่ะ เบิ่ง อันนี้ งามดีครับ ก็สิปลูกเอ่อเฟื่องฟ้าจ้ะมันเป็นดอกตลอด มันมันบ่เบื่อส่วนมากมันก็สิเป็นดอกตลอด นี่บุญรอดกับบุญหลายนี่เว้ย <laughs> หยอดกันดีดีได้มา <laughs> มาซอยอีแม่เบิ่งเบิ่งดอกไม้กับอีแม่สิล่ะ จ้ะนี่แหละ งามดี ดอกไม้หน้าแล้งจ้ะหน้าบ้านยายตา ไปไปอั่น ย่างสนามกอล์ฟมาพาหมาหน่อยย่างกลับมามาบ้าน เห็นดอกไม้เข้ามาบ้านมีแต่สีชมพูมัน มันงาม เบิ่งยามใดก็สดชื่น <laughs> จ้ะเดี๋ยวยายจะพาไปเบิ่งดอกหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านยาย นี่ก็ต้นเฟื่องฟ้าชมพูหลังบ้านยายตาจ้ะ สีชมพูสดใสสวยงาม งามงาม นี่แกงามงาม ละมักสีชมพู <laughs> นี่ก็เฟื่องฟ้าคือกันจ้าอยู่หลังบ้านยายตา ในบ้านจ้ะ มันมันสิวายแล้วล่ะ ดอกงามเนาะเออ จ้ะ สาวแล้วปลูกต้นหอมปลูกผักในกระถาง ก็หมายเบิ่งแหน่งามบ่ เบิ่ง <laughs>
งาม เป็นเพราะต้นเนี่ย
ปลูกผักคืองามแต่ต้นอีหยังล่ะนั่น
ต้นพระอีตูต้นแมงลักแมงลัก
อีตู้หอม อืม นี่แหละค่ะพี่สาวอยู่นำกัน ปลูกผักดีดี
บัวเลย
อยู่หลังบ้านมีแตะ แตะผักทำกระถางเดี๋ยวมื้อรุ่นย้ายใส่ให้เบิ่งเพราะว่าบักพริกกำลังเป็นหน่วยหลายหลายอยู่อยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่ในสวนพุ่นก็ปลูกหลายอยู่มาปลูกอยู่นี่อีกนี่ค่ะดอก งามๆเฟื่องฟ้าชมพู
ปลูกผัก
หวานแหวว
ใส่กระถาง
จ้ะมีดอกลาตีพุ่มพุ่มหนึ่งอยู่หน้าบ้านจ้ะหอมหอมยามมื้อคืนเนาะชื่นใจเวลาเข้าบ้านออกบ้านดึกๆมันก็หอมดอกราตรีจะหอมตอนกลางคืน เนี่ยจ้ะพุ่มใหญ่ๆหอมหอมยายปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ มันมาอีกกระถางหนึ่งพันแห้งซ้ำดอกไทยๆดอกไม้ไทยๆจ้านี่ล่ะมื้อนี้ยายตากับอารมณ์ดีๆ อากาศดีๆก็อยากถ่ายรูปดอกไม้งามๆเก็บไว้แต่เป็นที่ระลึกเบิ่งเพราะว่าปีหนึ่งจะออกดอกช่วงประมาณนี้ออกดอกไม้อยู่ในสนามกอล์ฟอยู่หน้าบ้านยายตานี่แหละดอกมะลิมีเล็กๆน้อยๆไว้เก็บไหว้พระ เก็บไหว้วันแม่เวลาวันแม่จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ จุ๊บบ๊ายบาย